สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet ครับ คลิปต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของนกแก้วของไทยทั้ง 7 ชนิดนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยที่เราพบในประเทศไทย แล้วก็เป็นนกที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ผมจะเริ่มจากพระเอกของงานก่อนเลย เป็นแก้วโม่งนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องแก้วโม่งกันนะครับ แก้วโม่งเนี่ยเป็นนกแก้ว ขนาดเล็กถึงกลางนะฮะเขาเรียกว่าขนาดเล็กถึงกลาง ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นแก้วโม่งเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทยนะครับ แก้วโม่งเนี่ยมันมีชื่อสากลนะครับ ก็เป็น Alexandrine Parakeet นะครับ parakeet เนี่ยก็ย่อมาจากว่ามันเป็นความหมายของนกที่หากินบนพื้นต่ำนะครับ ไม่ได้หากินบนป่าสูงอะไรอย่างเงี้ย อยู่ประมาณว่าอยู่ในป่าราบป่าต่ำเขาเรียกป่าต่ำนะครับ ป่าที่มันติดกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับ พวก parakeet แล้วก็อเล็กซานเดอร์เนี่ย เขา ตั้งให้เพื่อเป็นเกียรติกับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ กษัตริย์แห่ง มาซิโดเนียนะครับเมื่อก่อนก็มีการยาตราทัพหรือว่ากีฬาทัพเข้ามา ทำสงครามยึด ตรงนั้นยึดตรงนี้ให้เป็นเมืองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาทำสงครามแล้วก็ น่าจะเป็นกองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็มาถึงอินเดียนะฮะมายึดอินเดียได้แล้วก็ พอขากลับปุ๊บก็เห็นว่าน่าจะเป็นพวกทหารพวกอะไรเงี้ยก็นำนกแก้วตัวเนี้ยกลับไปด้วยนะครับ แล้วก็พอไปถึงนู่นปุ๊บในยุโรปก็ยังไม่มีไงสมัยก่อนก็คือนกแก้วโม่งเนี่ยมันมีถิ่นกระจายพันธุ์อยู่ในตั้งแต่ในทวีปเอเชียนะครับ อยู่ในทวีปเอเชียไล่ลงมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงบ้านเรานะครับ ตั้งแต่อัฟกานิสถาน ปากีสถาน ไล่มาอินเดียนะครับ ไล่มาพม่า บางส่วนของจีนนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาถึงไทย ถึงลาว กัมพูชาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ของไทยเนี่ยจะพบทางภาคตะวันตกนะครับ นี่คือถิ่นกระจายพันธุ์ของแก้วโม่ง มันจะเป็นนกประจำถิ่นแถบเนี้ยนะครับ พอไปถึงยุโรป ก็ยังไม่รู้จักก็เลยตั้งชื่อไอ้นกอะไรวะ ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์แล้วกัน ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นนกแก้วของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับ ชื่อว่า Alexandrine Parrot นะครับ ที่เรารู้จักกันแต่บ้านเราเรียกแก้วโม่งแก้วโม่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุโรปเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยก็คือมีนกแก้ว โม่งเนี่ย ไปถึงที่นู่นละเขาเอาไปเลี้ยงกันกลายเป็นมันไม่ใช่สัตว์ป่าหรือว่าไม่ใช่สัตว์พื้นถิ่นบ้านเขาก็เหมือนกับบ้านเราจะเป็นนก African Grey พวก sun พวกอะไรเงี้ยครับก็คือนำเข้ามานะครับเป็นการนำเข้ามา นกแก้วโม่งในเมืองไทยก็จะมีที่เราพบอยู่นะครับ เอาเป็นว่าในโลกนี้นะครับ ในโลกนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ชนิดย่อยนะครับ ซึ่งถ้าใคร ใครอยากจะรู้ว่ามีชนิดย่อยไหนบ้างเนี่ยให้ไปดูในวิกิพีเดียนะครับวิกิพีเดียนี่ก็คือเป็นสารานุกรมเสรีที่เราสามารถ สืบค้นได้นะครับ เข้าไปใน Google แล้วก็เข้าไปในนกแก้วโม่งแล้วเข้าไปดูในวิกิพีเดียนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ดูนะฮะเนี่ยผมโหลดเข้ามาละ ชนิดแรกนะครับเขาจะเรียกว่า Nepalensis นะครับ Nepalensis น่าจะเป็น สายพันธุ์ที่มาจากอินเดียครับที่ว่าเป็นตัวใหญ่ที่สุด หรือว่าถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะมีพวก บางคนบางกลุ่ม คนที่เลี้ยงบางกลุ่มเขาจะเรียกว่าเป็นแก้วโม่งปากีแก้วโม่งปากีอะไรเงี้ยครับนะครับ นี่คือสายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์นี้หรือว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเรียกว่าสายพันธุ์อินเดียทั้งหมดนะครับ จะเป็นแก้วโม่งอินเดียที่เราพบในบ้านเรานะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ชนิดที่ 2 ก็คือ Magnirostris ก็อันนี้ก็คือเป็นแก้วโม่งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นชนิดย่อยของแก้วโม่ง อันที่ 3 คือ arvensis นะครับ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือ siamensis นะครับ ซึ่งใน 4 ชนิด ย่อยทั้งหมดเนี่ยครับความแตกต่างของมันก็จะมีแค่หนึ่งละ ก็แค่ว่าบางชนิดตัวใหญ่อย่างเช่น nepalensis เนี่ยครับไอตัวนี้อาจจะตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดในบรรดาสายพันธุ์แก้วโม่งที่อยู่บนโลกนี้นะครับ ก็คือ nepalensis siamensis เนี่ยน่าจะเป็นแก้วโม่งที่ ผมว่าน่าจะเป็นแก้วโม่งพื้นถิ่นบ้านเรานะครับ หรือว่าที่เราพบทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะฮะทางแถบทางอุบล แถบทางลาว แถบเขมรอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ก็จะมีแก้วโม่งออกมานะครับ แต่ว่าจะตัวเล็กนิดนึง หรือว่าเราเรียกถ้าเป็น บ้านเราจะเรียกว่าแก้วโม่งไทย แล้วก็ อีกชนิดหนึ่งก็คือแก้วโม่งพม่านะครับ เป็นแก้วโม่งที่เราพบได้ ประมาณ แถบภาคตะวันตกของประเทศไทย หรือว่าทางฝั่งพม่านะครับ เราก็จะเป็นมันก็จะตัวใหญ่กว่าไอ้พวกที่มาจากฝั่ง เขมรหรือว่าฝั่งลาว หรือว่าฝั่งภาคตะวันออกของไทยนะครับ เพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรพวกนี้ครับ อาจจะตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับแต่ว่าจะเล็กกว่าอินเดียแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้บ้านเราก็คือจะมีแค่2สายพันธุ์ที่เราพบกันก็คือพวกแก้วโม่งอินเดียนะครับ แก้วโม่งอินเดียนี่ก็คือจะตัวใหญ่กว่า เขาหนากว่านะครับ แล้วก็แก้วโม่งพม่านะเราเหมารวมเป็นแก้วโม่งพม่าเลยนะครับ ในบ้านเราทุกวันนี้ที่เลี้ยงกันอยู่ก็คือแก้วโม่งพม่าก็คือจะตัวเล็กกว่าแก้วโม่งอินเดียหน่อยนึงนะครับ อันนี้คือในธรรมชาตินะครับ ในธรรมชาติที่เราแบ่งกันตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย การพัฒนาของสายพันธุ์เนี่ยบางคนก็เอาแก้วโม่งพม่าไปผสมกับแก้วโม่งอินเดียบ้างเพื่อให้ตัวมันใหญ่ขึ้น เอาผสมกับลิงเน็กบ้าง เอาไปผสมกับแขกเต้าบ้าง เอาไปผสมกับแก้วกะลิง เอาไปผสมกับแก้วนกแก้วหัวแพรอะไร แก้วโม่งเนี่ยมันสามารถแตกยอดออกไปได้เยอะนะครับ แต่ทางยุโรปเนี่ย ทำเป็นสีกันละ เป็นแก้วโม่งเพียวๆ แต่ว่าเป็นสีเหลืองสีฟ้าสีเทาอะไรเนี่ยเขามีกันตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังมี แต่ว่าถามว่ามีไหมมีครับ แต่ว่ายังน้อยอยู่ และราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีเนี่ยค่อนข้างจะต้องมี มีศักยภาพที่จะต้อง มีตังค์ซื้อเขาเอาง่ายๆนะครับ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแก้วโม่งที่เขาเรียกว่า mutation นะฮะทางฝั่งยุโรปเนี่ยหรือว่าฝรั่งเนี่ยเขาเรียกกันว่า mutation ไม่ใช่เป็นพวกF นะครับพวกนก F ก็คือพวกผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่าง ringneck กับแก้วโม่งนะครับบ้านเรายังทำอย่างนี้กันอยู่ แต่ของเขาฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าเป็น mutation ละ เป็นแก้วโม่งแท้ๆเป็นแก้วโม่งเพียวๆเลย แต่ว่าเป็นสีอื่นนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้ไปก็จะมีผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การทำสีของนกแก้วโม่งให้มันมีสีที่แตกต่างกัน สีที่แตกต่างกันขึ้นนะครับ อย่างเช่นสีเหลืองสีฟ้าสีเทา สีขี้ม้าอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการกันเดี๋ยวนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ พูดถึงแก้วโม่งนะครับ ก็ อายุเท่าไหร่ถึงจะทำพันธุ์ได้นะครับ ก็เริ่ม เท่าที่ประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะครับ ในหนังสือก็เขียนว่าประมาณ 4 ปี 3-4 ปีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วบ้านเราก็ ตอนนี้คือนกมันในธรรมชาตินะในธรรมชาติก็อยู่ประมาณสัก 4 ปีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงนกที่เราเลี้ยงกันอยู่ในกรงเลี้ยงเนี่ย ซึ่งเราบำรุงดีให้อาหารดี ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 2 ปีตัวเมียนี่2 ปี2 ปีหรือ 3 ปีเนี่ยได้ละนะครับ ตัวผู้ก็คือ 3 ปีขึ้นไปก็ได้ละ ก็เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับ สถานที่เลี้ยงกรงเลี้ยงมีขนาดกว้างไหมกรงเลี้ยงต้องมีขนาดกว้างให้เขาได้บินนิดนึงนะครับ สำหรับแก้วโม่งนะครับมันต้องให้เขาได้บิน กรงเนี่ยต้อง อย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยต้องมีสัก1.50 เมตรขึ้นไปนะครับ คือความยาวนะฮะความกว้างเนี่ยอาจจะสัก เมตรหนึ่งหรือว่า 90 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าขอเป็นความยาวนะความสูงก็ประมาณสัก 90 หรือเมตรหนึ่งแล้วแต่เรานะครับ แต่ว่า ความยาวเนี่ยขอให้เขาได้ประมาณสักอย่างน้อยก็ขอให้1.50 เมตรเพราะว่าเขาจะได้โผนะครับเพราะนกแก้วเนี่ยเป็นนกที่ถึงแม้ว่าเขาจะชอบปีนป่ายมากกว่าบินก็ตามนะครับ แต่ว่าเวลาเขาได้โผหรือเขาได้บินเนี่ย จะทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้น แล้วก็ เขาจะอยู่ได้เราอยู่กับเราได้อีกนานนะครับ สำหรับอายุของแก้วโม่งเนี่ยเท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับ มีตัวหนึ่งเนี่ยอายุประมาณสัก 20 ปีได้ครับ ตั้งแต่นกแก้วโม่งตัวแรกเนี่ย ที่เลี้ยงมาเนี่ยครับเพิ่งตายไปเมื่อกี่ปีนี่เองนะครับ ก็คือหมดอายุขัยแล้วคือแก่มากแล้วนะครับ ระยะเวลาของการทำพันธุ์ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 10 ปียังได้อยู่ครับ10 ปี 10 กว่าปีเนี่ยยังได้อยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่ตัวแรกของผมที่มันตายไปเนี่ย ผมเลี้ยงมาประมาณสัก 20 กว่าปีเนี่ย เขาจะ อยู่ในช่วงประมาณสัก 4 ปีสุดท้ายที่เขาจะไม่ไข่นะครับเขาจะไม่ไข่เลยเขาก็จะอยู่ของเขาแบบประมาณนั้นอยู่ของเขาอยู่ในกรง เลี้ยงไปก็คือเอาตัวผู้มาให้เขาก็คือ ป้อนตัวผู้ไหมก็ป้อนอยู่ก็คือเขาคลอเคลียกันอยู่เหมือนกันรักกันนะครับ แต่ว่าตัวเมียนะฮะ ตัวเมียเนี่ยเขาก็จะหยุดไข่เลยครับประมาณสัก 4 ปีก่อนที่เขาจะจากไปนะครับ ก็คือประมาณสัก ผมว่าน่าจะ10 กว่าปีน่าจะมีแน่ๆนะครับนกแก้วโม่งเนี่ย ตั้งแต่3 ปีจนถึงผม คร่าวๆไว้ประมาณสัก15 ปี ถึงอายุ 15 ปีเนี่ยยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วนกแก้วโม่งเนี่ยจะมีช่วงของฤดูผสมพันธุ์นะครับ ในช่วงของฤดูผสมพันธุ์เนี่ยจะอยู่ประมาณสักพฤศจิกาจนถึงประมาณเมษานะครับ ก็คือจะหมดละนะครับ ในช่วงนี้ก็คือพฤษภาเนี่ยก็คือท้ายฤดูกาลแล้วเนี่ย จะมีเพื่อนๆสมาชิกมาถามว่ามีลูกป้อนไหมอยากได้ประมาณว่าขนหนามอะไรเงี้ยอันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มี สำหรับบ้านเรานะครับ พูดถึงบ้านเรานะ ก็คือประมาณพฤศจิกาจนถึงประมาณเมษานะครับ แต่ว่าสำหรับเมืองนอกหรือว่าที่อื่นก็ตามเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศนะครับของณที่นั่นนะครับณตอนนั้นเนี่ยนกแก้วโม่งเขาเป็นนกที่แบบ หรือว่าการปรับตัวนะครับได้ดีนะครับ อยู่ได้ทุกสภาพเกือบทุกสภาพพื้นที่นะครับ อย่างยุโรปหนาวๆเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะครับ ทางจีนอย่างเงี้ย ทางบางทีแบบไปทางอินเดีย หรือว่าไปทางอัฟกานิสถาน หรือว่าปากีเงี้ยเขาก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะออกจากแห้งแล้งนิดนึงนะครับ ในช่วงที่แห้งแล้ง หรือว่าเป็นพวกมีทะเลทรายเงี้ย ผมเคยมีคนรู้จักนะครับเขาไปทำงานที่ตะวันออกกลางเขาบอกว่าไอ้นกแก้วโม่งนี่ก็มีนะเขาบอกเขาเคยเห็นอยู่เขาบอกเนี่ยมันทำรังอยู่ตามหลังคาบ้านของชาวบ้านเขาแถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยว่าเอ๊ะใช่เหรอแน่ใจเหรอว่าเป็นนกแก้วโม่งเขาบอกว่าน่าใช่อ่ะเขาบอกว่าไอ้งี้เลยหัวปีกแดงๆอย่างนี้แหละปากแดงอย่างนี้แหละมันการกระจายพันธุ์เนี่ยเราไปบังคับมันไม่ได้นะในธรรมชาติของนกเนี่ย มันจะไปของมันเรื่อยๆนะครับ การแบ่งผู้เมีย <laughs> ในนกของแก้วโม่งเนี่ยอาจจะแยกผู้เมียได้ชัดเจนนะครับ ในเมื่อนกอายุ2 ปีขึ้นไปนะครับ2 ปีเนี่ย ตัวผู้เนี่ยเริ่มจะมีลิงสีชมพูขึ้นที่คอละนะครับ ในอายุ2 ปีนะครับ ตัวเมียก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็เริ่มจะมีเคราสีดำตรงนี้นะครับ ชัดเลยนะฮะเคราดำนี่คือเคราแท้ๆนะครับ ไม่ใช่เคราของลูกแก้วโม่งนกอินเดียก็คือ ถ้าเป็นนกแก้วโม่งอินเดียเนี่ยก็คือเขาจะมีเคราบางๆที่ปากนะครับ ตรงนี้ครับ ลากไปถึงต้นคอเนี่ยจะมีตั้งแต่เด็กเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่านกแก้วโม่งของเราที่ได้มาเนี่ยเป็นนกแก้วโม่งสายพันธุ์อินเดียนะครับเขาจะมีตั้งแต่เด็กเลยทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ เมื่ออายุครบ2 ปี ตัวผู้ตรงเนี้ยของเขาดำๆเนี่ยก็จะเข้มขึ้นนะครับ จะเข้มขึ้นแต่ตัวเมียเนี่ยจะเริ่มจางลงนะครับ นั่นคือเขาพอเขาผัดขนนะครับเขาจะถ่ายขนชุดนั้นออก ขนชุดใหม่ที่ขึ้นมาก็คือตัวเมียก็จะบางๆลงนะครับ อาจจะเหมือนเดิมหรือบางลง แต่ว่าตัวผู้เนี่ยจะเข้มขึ้นดำๆเลย แล้วก็จะมีสร้อยคอขึ้น นั่นคือนกอายุ2 ปีนะครับ สำหรับนกเด็กแบ่งยังไงนะครับ ผู้เมียดูยังไงนะครับ 100% ก็คือส่งตรวจเพศนะครับ เจาะเลือดส่งแลบตรวจเพศตรวจ DNA อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถ แบ่งได้ 100% ว่าตัวนี้คือตัวผู้ตัวนี้คือตัวเมีย นอกจากว่าเราดูจากประสบการณ์การเลี้ยง การคลุกคลีกับเขาตั้งแต่เด็กว่า เราเคยเห็นนกแก้วโม่งเพศผู้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเราเลี้ยงมาเนี่ยโอ้ตัวใหญ่หัวเหลี่ยมปากใหญ่ปากยาวปากใหญ่ โตมามันเป็นตัวผู้ อีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะตัวย่อมกว่านิดนึงเล็กกว่านิดนึงแล้วก็หัวอาจจะไม่เหลี่ยมนะครับปากก็เล็กหน่อยอะไรเงี้ย พอเลี้ยงมาคู่กันปุ๊บมันเป็นตัวเมีย อันนี้คือประสบการณ์ของคนเลี้ยงนะครับต้องใช้ประสบการณ์ในการดูแต่ว่าถามว่า 100% ไหมไม่ 100% นะครับผมให้เต็มที่น่าจะประมาณสัก 70% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ชัวร์นะครับก็คือตรวจเพศดีที่สุดนะครับส่ง DNA ตรวจ DNA กัน เดี๋ยวนี้ราคาตรวจก็ไม่แพงนะครับประมาณสัก ผมก็ไปตรวจ200กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วก็อยู่ประมาณสัก250อ่ะคร่าวๆนะครับประมาณ250 บาทต่อหนึ่งตัวอย่างที่เราส่งไปให้เขาตรวจเนี่ยแล้วก็ผลตรวจก็ออกเร็วนะประมาณ 2-3 วันก็ได้ละนะครับเขาจะแจ้งผลตรวจมาละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่านกของเราเพศผู้เพศเมียนะครับเจาะเลือดตรวจเลยนะครับ สำหรับเรื่องอาหารการกินของนกแก้วโม่งนะครับ ก็นกแก้วโม่งเนี่ยกินอาหารได้หลากหลายชนิดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผลไม้ผักผลไม้เมล็ดธัญพืช หรือว่าจะเป็นพวกหญ้านะครับกินเกือบทุกชนิดนะครับแต่สิ่งที่ห้ามดีกว่านะ ห้ามสำหรับนกแก้วโม่งเลยนะครับก็คือ ผลไม้ที่มันมีพิษ อย่างเช่นเมล็ดข้างในของแอปเปิลที่เราจะเอาแอปเปิลให้นกเนี่ยถามว่านกกินแอปเปิลได้ไหมนกแก้วโม่งกินแอปเปิลได้ไหมกินได้นะครับชอบด้วยแต่ว่า เวลาเราจะเอาแอปเปิลให้นกแก้วของเรากินเนี่ยเราควรจะเอาเมล็ดข้างในมันออกให้หมดนะครับเพราะว่าเมล็ดข้างในมันเนี่ยมันเป็นพิษกับนกนะครับ 2ก็คืออะโวคาโดนะครับที่นกจะเป็นพิษกับนกนะครับเพราะฉะนั้นในอะโวคาโดเนี่ยไม่ให้เลยนะครับ ถ้าเราบางทีแบบบ้านเราปลูกอะโวคาโดอยู่มีลูกมันสุกมาเอามาโยนให้นกเนี่ยอันนี้กินไม่ได้นะครับมันเป็นพิษกับนกนะครับอะโวคาโดไม่ได้นะครับพวกหัวหอมต้นหอมหรือว่าผักอะไรที่มันฉุนๆหน่อยนะครับ อันนี้คือกินไม่ได้นะครับนอกนั้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่แนะนำเลยก็คือว่าบางคนเลี้ยงนกแบบเชื่อง แบบเชื่องแล้วก็ เล่นกับเราอยู่ด้วยเราตลอดเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรงหรือว่าไม่ได้เพาะพันธุ์แบบผมที่ทำอยู่เนี่ยฮะเลี้ยงเป็นเพื่อน อยู่ด้วยกันกินด้วยกันเนี่ยฮะสิ่งที่ไม่แนะนำให้นกกินก็คืออาหารที่คนเรากินก็คือพวกขนมกรุบกรอบ ขนมซองเอาง่ายๆพวกมันฝรั่งทอดอะไรพวกนี้ครับพวก ขนมที่มันขบเคี้ยวอะครับซึ่งพวกนี้มันจะมีโซเดียมสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนกเนี่ยจะรับไม่ได้นะครับเขากินไป 2-3 แผ่นเนี่ยเขาอาจจะป่วยเลยนะครับของซึ่ง ภาวะไตของนกเนี่ยมันรับ โซเดียมไม่ได้เท่ากับของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นของเรากินเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเราก็บอกเราชิมดูอาจจะแบบ เค็มนิดเดียวหรือว่าไม่เห็นเค็มเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าของนกเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังนะฮะที่นกเราป่วยที่ว่าเราเลี้ยงแล้วเชื่องเชื่องแล้วก็มันป่วยเงี้ยมันอาจจะมีสาเหตุมาจากพวกนี้ครับ ซึ่งกินขนมของขบเคี้ยวที่มนุษย์เรากินนะครับอันนี้คือไม่แนะนำเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ทานได้ก็เยอะแยะครับพริกชอบกะเพราตะไคร้ ชอบมากนะครับนี่เป็นผักนะครับ เมล็ดพืชธัญพืชพวกอาหาร13อย่าง พวกกล้วยพวกผลไม้ก็พวกกล้วยแอปเปิลมะละกอเกือบทุกชนิดนะครับ ทุเรียนยังกินเลยนะฮะเม็ดทุเรียนเนี่ยชอบเมล็ดมะม่วงมะม่วงสุกเงี้ยฮะชอบกินแต่ว่ามะม่วงสุกเนี่ยก็คือต้องดูว่าอย่าให้มันเน่า ถ้ามันเน่าปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้นกท้องเสียได้นะครับ เมล็ดของ พืชต่างๆอย่างเงี้ยกินได้หมดเลยหญ้าผมมีอีกตัวหนึ่ง มาบอกว่าอันนี้คือไม่รู้ว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยรู้หรือยังว่า มันมีหญ้าชนิดหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอว่าผมเพิ่งเจอนะคนเพื่อนๆสมาชิกอาจจะเคยให้นกกินละแต่ผมยังไม่เคยให้นกกินเลยเพิ่งมาเจอนะ อันนี้ครับหญ้าตัวนี้ครับ ผมไปเจอในหนังสือ นกแก้วมันชื่อว่า Asiatic Parrot นะฮะ ก็คือผมเห็นทางออสเตรเลียเนี่ยเขาให้หญ้าคล้ายๆลักษณะนี้แหละ นะฮะที่บ้านเราออกกันเต็มเลยเนี่ยเอาให้นกเขาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเห็นแล้วแต่เพราะผมไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่ามันใช่หญ้าชนิดเดียวกันไหมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเมื่อวันก่อน น้องชายเขาไปถอนหญ้าพวกนี้ออกมาเป็นกำเลยแล้วเขาก็ไปโยนทิ้งไว้ เพราะว่ามันเยอะมากที่หลังบ้านเนี่ยเขาไปโยนทิ้งไว้ปุ๊บผมสังเกตเห็นพวกไก่ มันเข้าไปจิกกินใบของหญ้าชนิดเนี้ย กิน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 จนเหลือแต่เป็นก้านเลย ผมก็อ้าว ถ้าไก่กินได้แสดงว่านกต้องกินได้ผมก็เลยเอามาลองให้นกกินดูนะครับปรากฏว่าเขากินนะฮะ เขากิน ซึ่งไปถามน้องชายอีกทีเนี่ยน้องชายบอกว่า มันเหมือนกับพวกคาโมไมล์นะครับผมบอกว่าเหมือนกับหญ้าคาโมไมล์ครับ มันสามารถกินได้อะไรเงี้ยก็เลยเอาลองให้นกกินดูนะครับ นะฮะเขาจะเด็ดเขาจะชอบกินดอกมันเขาจะเด็ดกินเขาจะเคี้ยวเคี้ยวกินตรงดอกตรงเมล็ดที่ดอกอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวนี้ลองให้ดูนะฮะ กินได้ครับไม่ตายครับนกเราไม่ตายนะครับกินได้ซึ่งมันมีเยอะนะลองดูนะครับ อันนี้เป็นอันใหม่นะครับซึ่งจะแนะนำดูนะครับ สำหรับนกแก้วโม่งที่เป็นลูกป้อนก็เราก็จะมีอาหารสำหรับลูกป้อนนะครับที่เราจะมีจำหน่ายตามท้องตลาดหลายๆยี่ห้อนะครับก็ลองดูนกแก้วโม่งเนี่ยกินอาหารลูกป้อนได้เกือบทุกชนิดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ราคาแพงๆอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งเขาสามารถปรับตัวได้ พอเขาเริ่มกินเองเป็นหรือว่าสมาชิกเพื่อนๆสมาชิกที่ป้อนนกด้วยช้อนนะฮะไม่ได้ใช้สายฟีดหรือว่าใช้ไซลิงใช้ช้อนป้อนเงี้ย ผสมกล้วยน้ำว้าลงไปนะครับผสมกล้วยน้ำว้าลงไปในอาหารลูกป้อนเลยแล้วก็ป้อนเขาจะทำให้นกตัวนั้นอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนกกล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์มากนะครับเป็นผลไม้ที่เยี่ยมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นกเรากินได้ตลอดเลยนะครับ ผลไม้เกือบทุกชนิดที่ให้กินเนี่ยพริกอะไรพวกนี้ให้กินได้เลยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยอาหารธัญพืชรวมอาหารเม็ดนะครับอาหารผลไม้อัดเม็ดที่เขามีขายในท้องตลาดนะฮะ นกแก้วโม่งเนี่ยเป็นนกที่กินได้หลากหลายชนิดนะครับเอาเปลี่ยนน้ำทุกวันนะฮะเปลี่ยนน้ำปล่อยให้เขาเล่นน้ำบ่อยๆนกแก้วโม่งชอบเล่นน้ำ ชอบกินน้ำที่แบบพอน้ำมาใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาจะลงไปอาบน้ำเล่นน้ำนะได้รับแสงแดดนะครับไม่ได้หมายความว่าให้ตากแดดนะหมายความว่าวันหนึ่งอาจจะมีแดดส่องมาที่กรงเขาอย่างเงี้ยครับให้เขาได้รับแสงแดด เขาจะได้ผลิตแคลเซียมให้ตัวเขาไม่อ่อนแอนะครับพวกที่นกที่มีปัญหาเรื่องนกโรคเป็นโรคขาดแคลเซียมเนี่ยนั่นหมายความว่าบางทีเราให้แคลเซียมเข้าไปเนี่ยเขาไม่สามารถ เอาไปใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวช่วยหรือว่าไม่มีวิตามินดีเข้าไปช่วยนะครับใครมีคำถามหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกมีคำถามมีข้อสงสัยนะกับนกแก้วโม่งเนี่ย ก็คือถามเข้ามาในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ผม อธิบายเรื่องของแก้วโม่งไปแล้วเนี่ยก็ บางคนก็ยังแบบอาจจะแบบ ยังสงสัยอยู่ยังมีหลายข้อที่แบบผมอาจจะพูดไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ยังอยากจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้จุดนั้นจุดนี้ของแก้วโม่งเป็นยังไง เดี๋ยวผมตอบให้หมดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ